ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ติดตามช่องบ่าวอุบลเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอุบลก็บ่มีคลิปอิหยังเนาะครับ มีคลิปสั้นๆบ่าวอุบลสิพาพี่น้องเราลงไปปล่อยงัวเนาะครับ ปล่อยงัวให้เพิ่นออกหากินหญ้าเพราะว่าบ่าวอุบลได้ล่ามไว้ กลางทุ่งนานะครับให้เพิ่นนอน พุ่นเลย เป็นการให้ปุ๋ยกับทุ่งนาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทุ่งนาบรรยากาศ หน้าแล้งของเราเนาะครับ ไปรอบๆบ่มีหยังนะครับ ถึงฤดูกาลไล่ทุ่ง งัวควายเพิ่นก็ปล่อยหาแทะเล็มนะครับ นี่ก็จะเป็นหญ้าเนาะครับ บ่มีเลยล่ะครับ เป็นการปล่อยให้เพิ่นไปหาเลาะเล็มตามธรรมชาติ เพิ่นก็จะสิเห็นไกลๆก็เป็นฝูงงัวของที่เพิ่น ปล่อยออกมาจากหมู่บ้านแต่ตอนเช้าๆเนาะครับ ตอนเช้าเพิ่นก็สิปล่อยออกมา เนาะครับงัวบ่าวอุบลก็สิอยู่พู้น บรรยากาศดีครับมื้อนี้ แถวโน้นแถวนี้ก็จะบ่มีหญ้านะครับ มองขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นที่พักของบ่าวอุบลนะครับ มันย้อนแสงครับพี่น้อง เนาะครับก็จะเป็นหม้องที่บ่าวงัวบ่าวอุบลอาศัยนะครับ เนาะครับ ถ้าเราเอาเพิ่นมาล่ามตามทุ่งนาเพิ่นก็จะ ขี้จะเหี่ยวหยังไปเนาะครับ เป็นปุ๋ยเลยครับ เราบ่ต้อง ไปตักในคอกเพื่อมาใส่เนาะครับ เนาะครับ สมาชิกในคอกบ่าวอุบลก็ ครับ เราจะล่ามแต่ตัวใหญ่เพิ่นไว้ทั้งหมดสามตัวเนาะครับ นี่เนาะครับ เฮาปล่อยมันออกไปแล้วมันก็สิไปแล้วครับบาน ประมาณ สามถึงสี่โมงเช้าเนาะครับเพิ่นก็สิ มากินน้ำอยู่ที่เฮา ได้ไว้อยู่เถียงเนาะครับ แล้วเพิ่นก็จะไปใหม่ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามถ้าเพิ่นไปหากินอิ่มเฮาก็ จะนำลงมาผูกไว้หม้องนี้แล้วเนาะครับแต่ว่ามันก็จะบ่ค่อยมาหรอกครับ ถ้ามื้อใดเพิ่นไปไกลเฮาก็จะได้ตามหาเนาะครับ เพราะว่าบ่าวอุบลอยู่กับ ทุ่งนาแล้วเนาะครับ เพิ่นก็จะหากินตามธรรมชาติของเพิ่น ตื่นมาก็ปล่อยค่ำเพิ่นก็จะมาเองเพิ่นล่ะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผม หากผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ